เอาละครับทุกคนครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะครับทุกคน เกี่ยวกับวัฒนธรรมครับ ศึกวัฒนธรรมก็มาครับ กับกัมพูชาสอดไส้ชุดไทยครับทุกคนครับ ได้ไปยื่นประเพณีแต่งงานที่มรดกโลก โห เรื่องราวจะเป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ครับทุกคนครับ เรื่องนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยจะต้องรู้ให้ได้ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองประเทศ ไทยกับกัมพูชานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับชุดไทย ความเป็นไทยเนี่ยมีมาเรื่อยๆ นะครับทุกคน ล่าสุดทุกคน ศึกวัฒนธรรมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ กัมพูชาครับ สอดไส้ชุดไทย หวังที่จะเอาไปยื่น หวังที่จะเอาเอกสารนะครับ ไปยื่นประเพณีแต่งงานมรดกโลก ยูเนสโกจ่อพิจารณาปีหน้า ทุกคนคิดว่ายังไง ฮะ <laughs> ทุกคนคิดว่ายังไงล่ะครับ นะ เรื่องราวนี้เนี่ยไม่จบไม่สิ้นจริงๆ นะครับ ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับ นะ เรามาติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับทุกคนนะ ทางเพจดังเนี่ยก็ได้จุดประเด็นเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเพจเดียวสองเพจนะครับ มีเยอะมากนะครับ เพจหลายเพจที่ทำเกี่ยวกับชุดไทยนะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับชุดไทยที่ไปโดนเขมรเขาเคลม เขมรเคลมชุดไทย โอ้โห สารพัดเลยนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ทางเพจดังนะครับก็ได้จี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ จี้กระทรวงวัฒนธรรม บอกให้ทางวัฒนธรรมไทยเนี่ยให้ตื่นตัวหน่อยนะครับ หลังจากที่ได้พบกัมพูชาเนี่ยได้เสนอประเพณีแต่งงานขึ้นทะเบียนมรดกโลกต่อยูเนสโกในปี 2026 ไปแล้วนะครับ จี้ครับ จี้กระทรวงวัฒนธรรมให้ตื่นตัว ตอนนี้ตื่นหรือยังก็ไม่รู้นะครับ กระทรวงวัฒนธรรมของไทยเนี่ยนะครับ เขมรเขาจะเอาของเราไปแล้วนะ กระทรวง รีบๆ ทำนะ อย่าตื่นตัว ให้ตื่นตัวหน่อยนะครับ ให้ตื่นตัวหน่อยนะ นั่นแหละครับทุกคน โดยกัมพูชาเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกยูเนสโกเกี่ยวกับประเพณีแต่งงานในปี 2026 นะครับ โดยมีภาพและข้อมูลที่สื่อถึงชุดไทยครับทุกคน รวมอยู่ในเอกสารด้วย หวั่นเป็นความพยายาม ที่จะเคลมวัฒนธรรมอีกครั้ง เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด วอนปกป้องสิทธิทางวัฒนธรรมของชาติด้วยนะ นี่แหละครับ นะหลายๆคนคนไทย ก็ติดตามเรื่องนี้ มาโดยตลอดติดตามทุกวันนะครับสำหรับบางคน นะ ติดตามบางคนนะติดตามทุกวันนะครับสำหรับบางคนบางคนก็ไปติดตามเกี่ยวกับชายแดนบ้างเยอะครับทุกวันเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับกัมพูชากับไทยเนี่ยโอ้โห คดีเยอะนะครับทุกคนนะ จริงตอนนี้นะ ผมก็ไม่ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับชุดไทยนะครับแล้วผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับมันมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก็เลยเอานำมาแชร์ให้คนไทยได้รับรู้ นะครับว่าตอนนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะปีหน้าเนี่ย เขาจะเอาของเราไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะครับมาเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับเพจ นะครับว่า ได้ออกมาโพสต์และออกมาจี้กระทรวงวัฒนธรรมไทยอย่างไงกันบ้างนะครับทุกคน ฮะ เพจลูกค้าคือพระเจ้านะครับนะสำหรับใครที่ติดตามหรือว่า หาข้อมูลเกี่ยวกับชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับชุดไทยเนี่ยเยอะมากๆนะครับกับเพจนี้ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะครับทุกคนเพจลูกค้าคือพระเจ้านะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ จี้ถึงกระทรวงวัฒนธรรมไทยให้ตื่นตื่นได้แล้วหลังพบเขมรยื่นประเพณีแต่งงานขึ้นทะเบียนมรดกโลกแต่สอดไส้ชุดไทย โดยทางเพจก็ได้ระบุข้อความว่า กัมพูชาเตรียมยื่นประเพณีแต่งงานขึ้นทะเบียนมรดกโลกพร้อมสอดไส้ชุดไทย คนไทยเป็นไงล่ะ ได้ยินคำนี้แล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ต่อมาครับนะเขาก็ได้บอกอยู่ว่า กัมพูชาเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมที่จะยื่นเสนอประเพณีแต่งงานของกัมพูชานะครับ ให้องค์การยูเนสโกพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ทว่าในเอกสารการนำเสนอกลับมีภาพและข้อมูลที่สื่อถึงชุดไทยด้วยสร้างความกังวลและข้อถกเถียงเกี่ยวกับการพยายามรวม วัฒนธรรมของไทยเนี่ยเข้าไปในเอกสารของกัมพูชานี่ครับทุกคนมีมุมมองยังไงนะครับ ลองนะครับลองคิดแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ที่เขาพยายามที่จะเอา ข้อมูลและสื่อ ถึงชุดไทยนะครับ จะพยายาม รวมวัฒนธรรมไทยเข้าไปในเอกสารของกัมพูชา อ่ะ เขาไม่มีเอกสารอ่ะเขาจะเอาอะไรมา เขาก็ต้องมาเอาของไทยดิทุกคนใช่ไหม ก็เขาไม่มีข้อมูลเขาไม่มีเอกสาร ก็มันไม่ใช่ของเขา เขาก็มาเอาของไทยสิ เนี่ย เอาไปเอาไปหมดอยากจะได้อะไรก็เอาไป ฮะ <laughs> งงจริงๆนะครับต่อมาครับทุกคน ประเด็นนี้สร้างความกังวลมากเลย นะในหมู่ผู้เชี่ยวชาญและประชาชนคนไทย โดยที่สุด นะครับประชาชนคนไทยนี่แหละ ที่จะพยายามที่จะจี้กระทรวงวัฒนธรรม นะ ใช้สื่อนี่นะครับในการจี้ นะใช้สื่อนี่แหละครับที่ในการจี้เอา ประชาชนคนไทยเนี่ย รวมตัวกันอยู่แล้วนะครับ วัฒนธรรมไทยกระทรวงวัฒนธรรมไทยต้องตื่นตัวด้วยนะครับต่อมาครับเนื่องจากกัมพูชาเนี่ยเคยมีประวัติในการพยายาม เคลม ไม่ใช่พยายามเคลมผมบอกว่า กัมพูชาเนี่ยเคยมีประวัติที่จะตั้งใจเคลมดีกว่าไม่ใช่พยายามเคลมนะตั้งใจเคลมดีกว่านะครับ ตั้งใจเคลมวัฒนธรรมและประเพณีบางอย่างที่มีความคล้ายคลึงหรือเกี่ยวข้องกับไทยในอดีตนะ โดยที่การนำภาพชุดไทยเนี่ยไปใช้ในเอกสารนำเสนอประเพณีแต่งงานของกัมพูชาย้ำนะครับนะย้ำนะ กัมพูชาเนี่ย นะครับ เขาก็เอาภาพชุดไทยนี่แหละ และเอกสารเนี่ย นำเสนอประเพณีแต่งงาน นะ เอาไปนำเสนอต่อยูเนสโก นะครับ ก็อย่างที่บอกครับของเขาไม่มีหรอกครับภาพนะเอาของเรานี่แหละไปนะครับ นะนี่แหละครับ จากนั้นนะครับ อาจถูกตีความได้นะว่าเป็นการพยายามสร้างความเข้าใจผิด ว่าชุดไทยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม กัมพูชาหรือมีความเกี่ยวโยงกันอย่างแยกไม่ออก นี่แหละครับทุกคนประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ สิ่งที่เขาพยายามที่จะ ตั้งใจเคลมวัฒนธรรมของเราบางอย่าง นะครับ ที่มันมีความที่คล้ายคลึงหรือเกี่ยวข้องกับไทยในอดีต มันก็ของไทยทั้งนั้นแหละที่กัมพูชาเนี่ยที่เกี่ยวกับชุดไทย ลำไทย พวกอะไรสารพัดอะไรที่เขาเอามาเป็นของตัวเองเนี่ยมันมาจากไทยทั้งนั้น นะมันมาจากไทยทั้งนั้น เขาก็รู้อยู่แล้ว แต่อยากจะเคลม ว่างั้น พยายามเห็นไทยอะไรสวยๆหน่อยก็เอาไปหมด นะเห็นอะไรสวยๆหน่อยก็เอาไปหมดเลยโอ้สารพัดจริงๆนะครับต่อมานะครับนะ ยังไม่จบแค่นั้นครับ กระทรวงวัฒนธรรมของไทยเนี่ยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย น่าจะต้องจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด นะครับและเตรียมข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อยืนยันความเป็นเอกลักษณ์ ของชุดไทย รวมถึงประเพณีแต่งงานของไทยหากมีความจำเป็นอาจต้องมีการดำเนินการทางการทูตหรือการสื่อสารกับยูเนสโกเพื่อปกป้องสิทธิทางวัฒนธรรมของไทยด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนสิ่งที่ประชาชนกังวลแล้วก็คือกระทรวงวัฒนธรรมของไทยนี่แหละ ฮะ จะตื่นตัวหรือไม่ตื่นตัวอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะคนไทยเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าพวกคุณทำงานหรือไม่ทำงาน ว่าพวกคุณเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นมายังไงบ้าง นะครับ แล้วข้อมูล หลักฐานเนี่ย คือของไทยเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับเพราะของไทยเรามีประวัติศาสตร์แล้ววัฒนธรรมที่เป็นของเราอยู่แล้วนะครับเรายืนยันได้เรามีหลักฐานแต่สำหรับกัมพูชาเนี่ย นะครับเขายืนยันไม่ได้เขาไม่มีหลักฐานแต่ข้อมูลกับภาพเนี่ย กลับเป็นของไทยนี่แหละครับ ในเว็บไซต์เนี่ยน่าจะเอาไปตกไปแต่งหน่อย ถ้าเป็นเกี่ยวกับข้อมูลนะครับคำพูดคำจาที่มีหลักการหน่อยนะครับกัมพูชาเนี่ยคงคิดไม่ออก คงมาเอาที่ไทยเนี่ยไปปรับแต่งคำพูดให้มันมีความน่าเชื่อถือหน่อย ผมคิดว่าอย่างนี้นะ นะครับ ต่อมาครับทุกคน การยื่นเสนอของกัมพูชาครั้งนี้นะ จึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับการปกป้องและรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศในภูมิภาคอีกด้วย ฮะ แล้วก็ได้ยืนยันแล้วนะครับนะ ก็ได้ทำการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าประเพณีแต่งงานเขมร สอดไส้ชุดไทย ขึ้นทะเบียนยูเนสโกปี 2026 สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน list เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่กรรมการเคาะในที่ประชุมปีหน้า 2026 เท่านั้น เป็นไงบ้างทุกคน ได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนี่ย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง นะครับก็ลอง คอมเมนต์ดู นะครับ นี่ครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เขาจะเอาของเรา ไปเป็นของตัวเองอีกแล้ว นะ ชุดไทย อะไรที่เป็นของไทย ต่างชาติเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าต่างชาตินะครับเนี่ย ทางยูเนสโกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว เขาก็เห็นแล้วว่าชุดไทยเป็นยังไง ชุดแต่งงานไทยเป็นยังไง สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือนู่นครับ กัมพูชาครับ นะ กัมพูชาไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรไม่มีพงไม่มีภาพที่พอที่จะเป็นหลักฐานได้ แต่ประเทศไทย มีทุกอย่างมีข้อมูลมีภาพมีอะไรที่นำเสนอมาโดยประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับเราต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าปีหน้า 2026 เนี่ยทางยูเนสโกเนี่ยจะพิจารณายังไงเกี่ยวกับประเพณีแต่งงาน ของกัมพูชา จะให้ไปปรับเปลี่ยนข้อมูลหรือภาพใหม่หรือเปล่า หลังจากที่เห็นข้อมูลและภาพของกัมพูชาที่ได้ไปยื่นแล้วเนี่ย จะพิจารณายังไง นะคงไม่ พอเห็นปุ๊บเอ้า อันนี้มันชุดไทยนี่ประเพณีไทยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไล่กลับไปปรับเปลี่ยนใหม่ไปหามาใหม่ข้อมูลนี้ไม่เป็นจริงข้อมูลเป็นเท็จ อันนี้มันของประเทศไทยแบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อย นะไม่โล่งใจไม่ได้นะครับทางยูเนสโกเนี่ย ก็เคยไปดูนะครับไปดูผ้าไทยไปดูชุดไทย นะครับ ตามพระราชวังด้วยนะครับแล้วก็ตามที่จัด นิทรรศการที่ลอนดอนนะครับที่ประเทศอังกฤษเหมือนกันนะครับ นะทางยูเนสโกเนี่ย ก็ได้ไปร่วมดูไปเห็น รูปแบบของผ้าชุดไทย นะครับความสวยงามของผ้าชุดไทยเขาก็ได้ไปดูแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นี่แหละคือของไทย แต่ถ้าเขา นำไปแบบนั้นน่ะ ทางยูเนสโกก็อาจจะพิจารณา เยอะๆหน่อยนะ ไม่ใช่ว่า จะไปสอดไส้ตามเขานะครับนะคนไทยนี่ก็ระแวงเหมือนกันนะ ไม่ค่อยไว้ใจเหมือนกันนะตั้งแต่เขาพระวิหารนั่นแหละ นะครับศาลโลกเนี่ย นะครับนี่แหละครับทุกคน นี่แหละศึกวัฒนธรรม <laughs> เป็นของคงเป็นของใครมัวตรงมัวตัวไปหมดตอนนี้นะครับ กัมพูชาก็สอดไส้ไปทั่วแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าสอดไส้ใครไปบ้างไปเอาของใครมาบ้างไปเป็นของตัวเองนะตอนนี้ นะครับนี่ครับเรื่องราวเกี่ยวกับศึกวัฒนธรรม กัมพูชาสอดไส้ชุดไทย ในเอกสารเนี่ยก็ยื่นประเพณีแต่งงานมรดกโลกยูเนสโก จ่อพิจารณา ปีหน้า 2026 นั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับเป็นไงบ้าง ทุกคนได้รับดูเรื่องราวพวกนี้แล้วทุกคนมีความคิดยังไงลองคอมเมนต์กันดูนะครับทุกคนนะยังไงก็ คนไทยเนี่ยก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าปีหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง ยูเนสโกจะ ไปในทางทิศไหนจะไปในทางเขา ห <laughs> รือว่าจะมาทางเราเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ